เรียนคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด ขอนำเสนอผลการดำเนินงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เขตพื้นที่อำเภอสูงเม่น สูงเม่นถิ่นตำนาน คัมภีร์ใบลานล้ำค่า บูชาพระธาตุเนิ้งคู่บ้าน ตากธรรมงานประเพณี ผลิตภัณฑ์ดีไม้สัก อนุรักษ์อ่างแม่มาน อำเภอสูงเม่น ตั้งอยู่ท้องที่ลำน้ำแม่พวก ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอแม่พวก ตามลำน้ำ และในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอสูงเม่น อำเภอสูงเม่น ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดแพร่ พื้นที่เป็นที่ราบมีภูเขาล้อมรอบ ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก มีสภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบระหว่างภูเขา โดยแบ่งการปกครอง สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาล สิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบล มีประชากรทั้งหมด ห้าหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน มีผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดแปดแปด อาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับตำบลป่าแมต ตำบลนาจักร ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ และตำบลแม่จั๊วะ ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลต้าผามอก อำเภอลอง มีระยะห่างจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลแพร่ สิบสาม กิโลเมตร และห่างจากโรงพยาบาลสูงเม่น สี่จุดแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอสูงเม่น มี สิบหก แห่ง แบ่งออกเป็น สี่ โซน ได้แก่ โซนน้ำพุ โซนแม่สาย โซนแม่ยม และโซนน้ำผึ้ง มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม คน ประกอบด้วย ข้าราชการ สามสิบเอ็ด คน ลูกจ้างสายวิชาชีพ สามสิบสาม คน และลูกจ้างสายสนับสนุน สี่สิบเก้า คน รายงานสถานะเงินบำรุง รายรับ รายจ่าย แยกตามหน่วยบริการ แต่ละหน่วยบริการ มีรายรับมากกว่ารายจ่าย ข้อมูล ณ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานะเงินบำรุง ยอดคงเหลือ แยกตามหน่วยบริการ ข้อมูล ณ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ในการดำเนินงาน ห้า ส ตามมาตรฐาน Green and Clean Hospital และมาตรฐาน แฮช เจ้าหน้าที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพ มีองค์ความรู้ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม และสร้างกระบวนการสื่อสารเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตามมาตรฐาน มีการคัดแยกมูลฝอยตามประเภท และนำไปกำจัดตามมาตรฐานที่หน่วยงานกำหนด ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาสุก ได้รับรางวัลสุดยอดส้วมแห่งปีระดับเขต และทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีการดำเนินการตามมาตรฐานแฮช มีมาตรการการประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานทดแทนอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกอาคารเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการรับบริการ ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้เรื่องอาหารปลอดภัย ผักปลอดสารพิษ และเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชน มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมการพัฒนากรีนในชุมชน
การขอรับค่าชดเชยจาก สปสช ข้อมูล ณ วันที่ ยี่สิบห้า มีนา พ ศ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด รายงานสรุปยอดเงินงบประมาณสุทธิรายกองทุน จำแนกตามหน่วยบริการ รวมเงินทั้งสิ้น หกล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท สามสิบเจ็ดสตางค์ ค่าชดเชยจากการให้บริการผู้ป่วยสิทธิข้าราชการท้องถิ่น จำแนกตามหน่วยบริการ รวมเงินทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบแปดบาท สามสิบสตางค์ และค่าชดเชยจากการให้บริการผู้ป่วยตามรายการ Fee Schedule จำแนกตามหน่วยบริการ รวมเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสามบาท เก้าสิบหกสตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอสูงเม่น ใช้โปรแกรมในการบันทึก สาม โปรแกรม ได้แก่โปรแกรม มาย พี ซี ยู โปรแกรม ฮอส เอ็กซ์ พี พี ซี ยู และโปรแกรม ฮอส เอ็กซ์ พี พี ซี ยู เอ็กซ์ อี ในส่วนโปรแกรมที่ใช้ในการเบิกค่าชดเชย ได้แก่ New eClaim เค ที บี MobClaim และ โอ พี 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 Individual ซึ่งในแต่ละโปรแกรมมีรายการค่าชดเชยที่ต่างกัน แนวทางให้บริการและเงื่อนไขในการขอรับค่าชดเชย ตามรายการ Fee Schedule ดังต่อไปนี้ บริการฝากครรภ์ เงื่อนไขในการจ่าย หญิงไทยตั้งครรภ์ทุกสิทธิ์ จ่ายในอัตราครั้งละ สามร้อยหกสิบ บาท จำนวน แปด ครั้ง บริการตรวจหลังคลอด เงื่อนไขในการจ่าย หญิงหลังคลอดคนไทยทุกสิทธิ์ จ่ายในอัตราครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สาม ครั้ง บริการให้วัคซีนป้องกันโรค เงื่อนไขในการจ่าย เด็กไทยแรกเกิดถึงอายุ สิบสี่ ปีทุกสิทธิ์ จ่ายในอัตรา ยี่สิบ บาทต่อโดส บริการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เงื่อนไขในการจ่าย หญิงไทยทุกสิทธิ์ อายุ สามสิบถึงห้าสิบเก้า ปี คนละ หนึ่ง ครั้ง ทุก ห้า ปี จ่ายในอัตรา ห้าสิบ บาท บริการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง เงื่อนไขในการจ่าย ประชากรไทยทุกสิทธิ์ อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี คนละ หนึ่ง ครั้ง ทุก สอง ปี จ่ายในอัตรา หกสิบ บาท บริการยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิก เงื่อนไขในการจ่าย หญิงไทยทุกสิทธิ์ อายุ สิบสามถึงสี่สิบห้า ปี คนละ หนึ่ง ครั้งต่อปี จ่ายในอัตรา แปดสิบ บาท บริการแพทย์แผนไทย เงื่อนไขในการจ่าย สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปิดสิทธิ์ทุกครั้ง อัตราจ่ายตามผลงานบริการแพทย์แผนไทย อัตราพอยต์ต่อครั้ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทุกแห่งมีแนวทางป้องกันข้อมูลตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเคร่งครัด ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด ข้อมูล ณ วันที่ ยี่สิบห้า มีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรวจติดตามยืนยันวินิจฉัยกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวาน เป้าหมายร้อยละเจ็ดสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ เก้า แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ เจ็ด แห่ง ตรวจติดตามยืนยันวินิจฉัยกลุ่มสงสัยป่วยโรคความดันโลหิตสูง เป้าหมายร้อยละแปดสิบห้า มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สิบเอ็ด แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ ห้า แห่ง ผู้ป่วยที่ได้รับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง เป้าหมายร้อยละห้าสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สาม แห่ง อยู่ระหว่างดำเนินการอีก สิบสาม แห่ง การคัดกรองมะเร็งเต้านมในสตรีอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เป้าหมายร้อยละแปดสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ หก แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบ แห่ง ประชาชนที่มารับบริการในระดับปฐมภูมิ ได้รับการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป้าหมายร้อยละสามสิบห้า มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สาม แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบสาม แห่ง การใช้ยาปฏิชีวนะในโรคติดเชื้อที่ระบบการหายใจช่วงบน และหลอดลมอักเสบเฉียบพลันในผู้ป่วยนอก ผ่านเกณฑ์ทุกหน่วยบริการ การใช้ยาปฏิชีวนะในโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันในผู้ป่วยนอก ผ่านเกณฑ์ทุกหน่วยบริการ การคัดกรองโรคซึมเศร้า สองคิว ในกลุ่มโรคเรื้อรัง เป้าหมายร้อยละแปดสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ หนึ่ง แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบห้า แห่ง การคัดกรองโรคซึมเศร้า สองคิว ในกลุ่มผู้สูงอายุ เป้าหมายร้อยละแปดสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ ห้า แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบเอ็ด แห่ง การคัดกรองโรคซึมเศร้า สอง คิว ในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ เป้าหมายร้อยละแปดสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สอง แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบสาม แห่ง และอีกหนึ่งแห่งไม่มีหญิงตั้งครรภ์ หญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับการฝากครรภ์ครั้งแรกก่อนหรือเท่ากับ สิบสอง สัปดาห์ เป้าหมายร้อยละเจ็ดสิบห้า มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ เก้า แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ หก แห่ง และอีกหนึ่งแห่งไม่มีหญิงตั้งครรภ์ หญิงตั้งครรภ์ที่มารับบริการในหน่วยบริการ ได้รับยาเม็ดที่มีส่วนประกอบของไอโอดีน เป้าหมายร้อยละร้อย มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ เจ็ด แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ เก้า แห่ง หญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับบริการฝากครรภ์ครบ แปด ครั้ง เป้าหมายร้อยละห้าสิบ ไม่มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ หญิงหลังคลอดได้รับการดูแลครบ สาม ครั้งตามเกณฑ์ เป้าหมายร้อยละเจ็ดสิบห้า มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สอง แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบสี่ แห่ง เด็กแรกเกิดถึง หก เดือน กินนมแม่อย่างเดียว เป้าหมายร้อยละห้าสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ หก แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบ แห่ง เด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี ได้รับการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และแปลผลภาวะโภชนาการ เป้าหมายร้อยละเก้าสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สิบ แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ หก แห่ง เด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ปี ได้รับยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก เป้าหมายร้อยละแปดสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ แปด แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ แปด แห่ง ผลการดำเนินงานคัดกรอง พัฒนาการตามช่วงอายุ เป้าหมายร้อยละเก้าสิบ ไม่มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ เนื่องจากอยู่ระหว่างการดำเนินงานตามช่วงอายุ การคัดกรองมีพัฒนาการสงสัยล่าช้า เป้าหมายร้อยละยี่สิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สาม แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบสาม แห่ง พบสงสัยล่าช้า ได้รับการติดตามซ้ำภายใน สามสิบ วัน เป้าหมายร้อยละเก้าสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สี่ แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบสอง แห่ง เด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี ได้รับวัคซีนแต่ละชนิดครบตามเกณฑ์ เป้าหมายร้อยละเก้าสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ สาม แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบสาม แห่ง ผู้สูงอายุได้รับการคัดกรองความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวัน เอ ดี แอล เป้าหมายร้อยละเก้าสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ ห้า แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบเอ็ด แห่ง ผู้สูงอายุได้รับการคัดกรองความถดถอย เก้า ด้าน เป้าหมายร้อยละเก้าสิบ มีหน่วยบริการที่ผ่านเกณฑ์ หก แห่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ สิบ แห่ง ผ่านเกณฑ์ทุกหน่วยบริการ มีการจัดทำแผนส่งเสริมสุขภาพดี เวลเนสแพลน ในผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงผ่านเกณฑ์
ผลงานเด่นของอำเภอสูงเม่น ด้านแพทย์แผนไทย กลุ่มงานการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระหลวง ได้จัดให้บริการครบทั้งสี่ด้าน ในด้านงานเวชกรรม ให้การตรวจวินิจฉัย รักษาโรค ทั้งหัตถการแผนไทย และยาสมุนไพร ด้านเภสัชกรรมไทย ให้บริการตรวจวินิจฉัย พร้อมจ่ายยาสมุนไพร ตามกลุ่มอาการ แปด กลุ่มโรค ด้านผดุงครรภ์ไทย ให้บริการตรวจรักษา พร้อมทั้งฟื้นฟูมารดาหลังคลอด ด้านการนวดแผนไทย ให้บริการนวดเพื่อบำบัดรักษาโรคทางกล้ามเนื้อ รวมกับการประคบสมุนไพรร่วมด้วย นอกจากการให้บริการทั้งสี่ด้าน ทางกลุ่มงานแผนไทย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระหลวง ยังได้ทำนวัตกรรม วิจัย เกี่ยวกับการรักษาข้อเข่าเสื่อม ด้วยวิธีการนวด การกดจุด ร่วมกับวิธีการพอกเข่าในกลุ่มผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม และกิจกรรมแช่เท้านี้ เป็นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประชาชนให้มีสุขภาพที่ดี ส่งเสริมการใช้สมุนไพรในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ การผดุงครรภ์ไทยทำในหญิงหลังคลอด เพื่อช่วยให้มารดามดลูกเข้าอู่เร็ว เพิ่มระบบการไหลเวียนโลหิต และขับน้ำคาวปลาได้ดีขึ้น รวมทั้งการทับหม้อเกลือยังช่วยละลายไขมันหน้าท้อง ลดอาการบวมของหน้าท้อง
โดยจะมีวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อ การประคบ การทำหม้อเกลือ การอบไอน้ำสมุนไพร และมีวิธีการนวดเต้านมร่วมด้วย ในกรณีเต้านมคัด น้ำนมไม่ไหล ด้านการนวดไทย และการประคบสมุนไพร การนวดไทยช่วยบรรเทาอาการปวด การติดขัด แข็งเกร็งของกล้ามเนื้อ และข้อต่อเส้นเอ็น ร่วมกับการประคบสมุนไพร เพื่อให้ความร้อนจากสมุนไพรช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการบวมแดง และกิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมวันหมออนามัย ทางงานแพทย์แผนไทย ตัวแทนอำเภอสูงเม่น ได้ออกจัดกิจกรรมทำน้ำดื่มสมุนไพร อาหารเป็นยา และมีการให้ความรู้ในด้านการทำยาดม การทำน้ำมันไพล ต่อผู้ที่ให้ความสนใจ กิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างประชาชน หมอพื้นบ้าน แพทย์แผนไทย และแพทย์แผนจีน ในการเข้ามาให้ความรู้ และรักษาให้กับชาวตำบลพระหลวง กิจกรรมดังกล่าวเป็นการออกหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่ของเขตอำเภอสูงเม่น และในงานดังกล่าวโดยได้รับความร่วมมือจากแพทย์แผนไทย ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำชำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาสุก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าพึ่ง ร่วมกับกลุ่มงานแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระหลวง ให้บริการตรวจวินิจฉัยโรค และการนวดร่วมกับประคบสมุนไพร ปัญหา โอกาสพัฒนา และสิ่งที่ต้องสนับสนุนของเขตพื้นที่อำเภอสูงเม่น มีดังนี้ ปัญหาทางด้านการขาดบุคลากรในการปฏิบัติงาน ส่งผลทำให้ภาระงานมากขึ้น ปัญหาบุคลากรใหม่ยังขาดประสบการณ์ในการทำงาน และปัญหาทางด้านงบประมาณ ส่วนใหญ่ใช้ในการจ้างบุคลากร ส่งผลให้มีงบประมาณในการพัฒนาส่วนอื่นไม่เพียงพอ เช่น การซื้อชุดตรวจวัสดุทางการแพทย์ โอกาสพัฒนา ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่สรรหาบุคลากรเพิ่มตามอัตรากำลัง และส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตามสายงาน สิ่งที่ต้องสนับสนุน สนับสนุนเงินตามขนาด เอส เอ็ม แอล ให้เป็นไปตามภารกิจถ่ายโอน สนับสนุนบุคลากรสายวิชาชีพ ทันตาภิบาล พยาบาล สนับสนุนครุภัณฑ์ วัสดุทางการแพทย์ ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่หาแนวทางความก้าวหน้าสำหรับลูกจ้างสายวิชาชีพ รวมถึงการเงินและธุรการ โดยให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จ้างตามภารกิจ ผู้ประสานงานกองสาธารณสุขควรทำความเข้าใจในงานที่แจ้งต่อรพสต เมื่อรพสตเกิดความไม่เข้าใจ ผู้ประสานงานควรให้ข้อมูลที่ชัดเจนได้ ทางรพสตในเขตพื้นที่อำเภอสูงเม่น ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ขอบคุณค่ะ